ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือตรงจะมาเล่นเกมกับยายนะคะ คือว่าตอนนี้จะมีสามเกม เกมแรกก็คือว่าจะให้ยายเรียงขวดแก้วตามสี อีกอันนึงก็จะเป็นเกมเยลลี่ อีกเกมนึงก็คือจะให้ยายทายสีนะทุกคน นี่ยายมาละ ไปทุกคนไปเริ่มกันไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เกมแรกก็คือเป็นเกมนี้นะคะ ยายพร้อมยัง
พร้อมละ
เข้าใจที่น้องสอนไหม
เออ
พร้อมนะ พร้อมไหม
พร้อมละ
โอเคไปกัน โอเคทุกคน อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของเรา อันนั้นจะเป็นฝั่งของยายนะ เราจะสลับสียายเป้าให้น้องสลับสีก่อนนะ
อืม
เราจะไม่ให้ยายเห็นนะ เราจะเล่นแค่คนละสองรอบ อันนี้เป็นฝั่งสีของเรา ยายเป้าเลือก ไว้ฝั่งไหน ไว้ข้างบนดิยายเป้า เออ ไว้บนกล่องเลย เออ นั่นแหละอ่ะฮะ อือฮึ โอเค ทุกคนเราจะดูว่ายายถูกกี่อัน อันนี้ของยาย ถูกแค่อันนี้อันเดียวยาย สองอันนี้ผิด อ้าว เริ่มใหม่ ยายต้องเริ่มใหม่ วางใหม่ อันนี้ถูก อันนี้ถูก สองอันนี้ที่ยายเป้าวางอ่ะผิด อ้าว เรียงใหม่ เอาขึ้นใหม่ อือฮึ
อืม
โอเค ถูก ถูกต้อง ยายเป้าสลับสีให้น้อง อ่ะ อย่าให้น้องเห็น อ่ะ สลับสีขวดแก้ว อันนี้ของน้อง เอ้ยอย่าให้น้องเห็นสิ ไม่สลับอันนี้ยายเป้า สลับข้างล่างเงี้ย สลับสีเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ของยายเป้า มาแก้วเป็นของน้อง อันนี้เป็นของยายเป้า ยายเป้าสลับสีอย่าให้น้องเห็น สลับสี อย่าให้น้องเห็น สลับ สลับ โอเค แล้วขยับให้นี่ อันนี้ของยายเป้านะ
อืม
แล้วยายเป้าบอกว่าน้องถูกไหมนะ สีถูกไหมนะ นี่ก่อน เพราะว่านี่ดีกว่า ถูกไหม
ถูก
อันไหนถูก อันนี้ถูก
เออ
อันนี้ผิดเหรอ
เออ
สองสีนี้ผิด สลับ ถูกไหม
ถูกแล้ว
ลองดู จริงอ่ะอุ้ยเฮียไอ้เป้า เกมแรกสนุกไหมงงไหม งงไหมเกมแรกอ่ะ
งง
ทำไมถึงงง
ทำเคยเล่นเนี่ย
งงเกมเล่น <laughs> โอเคทุกคนเราไปดูอีกเกมหนึ่งเลย ยายพร้อมไหม
พร้อม
ไปยายพร้อมเล่นยัง
อืม
นี่อันนี้เข้าใจที่น้องสอนหรือยัง
เอาละ
พร้อมแล้วเข้าใจที่น้องสอนไหม
ชี้เหรอ
ยังนี่อันนี้ถามก่อนยังไม่เล่น อันนี้พร้อมยัง
พร้อมละ
โอเค โอเคทุกคนเกมเราพร้อมแล้ว ไปเริ่มเกมกันไป โอเค พร้อมไหมเป้า อ่ะให้ยายหลับตาก่อน น้องชี้นะเดี๋ยวห้ามลืมตานะหลับตา น้องจะชี้ห้ามลืมตานะ
อืม
อันนี้ของน้องนะห้ามลืมตานะ อ่ะต่อไปยายเป้า ยายเป้าชี้ ยายเป้าต้องจำให้ได้เลยนะว่ายายเป้าชี้อันไหนนะ
อืม
อ่ะ ยายเป้าเอามือลงเลย
อืม
เอามือลงยัง
ลงละ
โอเคมา ไม่ใช่ไอ้เป้าชี้ไอ้เป้าก็ต้องเอามือออกน้องก็ต้องรู้ดิว่าต้องของยายเป้า เอาใหม่ เอาใหม่ยายเป้าชี้อย่าเพิ่งดิให้น้องหลับตาก่อน
ชี้มือออก
ยายเป้าชี้สมมตินี่ของยายเป้าสมมตินะยายเป้าชี้เสร็จยายเป้าก็เอามือลงงี้
เหรอ
ถ้ายายเป้าชี้อย่างนี้น้องก็รู้ว่าเป็นของยายเป้าสิ
อ๋อ
เอาใหม่อ่ะน้องปิดตาก่อนอ่ะยายเป้าชี้จำไม่ได้นะว่าในของยายเป้าอ่ะ เอามือออกยัง
ออกแล้ว
อ่ะน้องลืมตานะ
เออ
อ่ะยายเป้าหลับตาอันนี้ชี้ใหม่เอ้ยหลับตาสิตอนน้องชี้ห้ามลืมตานะ
อืม
โอเคลืมตาได้ อ่ะตอนนี้ฉุบไปเริ่มก่อน ฉุบ อ่ะน้องเริ่มก่อน อันนี้ของยายเป้าไหม
เออ
<laughs> อันนี้ของยายเป้า อันนี้ของยายเป้า อันนี้เหรอ จริงอ่ะ
เอานี่ไง
เอ้ย ไอ้เป้า ไอ้เป้าต้องพูด ไอ้เป้าก็บอกไม่ใช่สิ ไม่ได้เริ่มละ เอาใหม่เอามือลงยังมือออกยัง
ออกแล้ว
น้องลืมตานะ
เออ
อ่ะไอ้เป้าหลับตา อ่ะน้องชี้ใหม่ของน้องนะ
อืม
แฮ่ ไอ้เป้าเกมนี้ไม่ได้เริ่มละเอาใหม่เอาไอ้เป้าชี้ใหม่อ่ะชี้ให้กล้องเห็นชี้
อืม
ชี้ยัง
ชี้แล้ว
อ่ะมือลงยัง
ออกแล้ว
อ่ะโอเคตาน้องหลับตา ปิดตาเลยเป้าห้ามลืมตาปิดตาก่อน แป๊บนึงเอ๊ะนี่นี่นี่ ปิดตาดีๆยังไม่ได้ชี้เลยอันนี้ของน้องเอาลืมแอะ ลืม ปิดตาอึ๊บ
อืม
อ่ะลืมตาได้ไอ้เป้าเริ่ม
เริ่มมา
ไอ้เป้าจับก่อน ห้ามโดนของน้องนะ
แต่ว่าเนี่ย
ห้ามโดนห้ามจับของยายเป้าด้วยจับอันอื่นที่ยายเป้าไม่ได้เลือก รอด ต่อไปตาน้อง
รอด
โอเค นี่ของยายเป้า ยายเป้าจับต่อ ห้ามจับของยายเป้านะ จับอันอื่นนะ ห้ามจับดูของน้อง รอด ต่อ ไปของน้องนะ อันนี้รอดไหม ใช่ไหมของยายเป้าไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ โอเค รอด รอด ยายเป้าห้ามจับของยายเป้านะ
อืม
นี่ของน้อง อันนี้รอดไหม
รอด
โอเค ต่อไป ไปเป้า รอด ต่อไปตาน้องเหรอ อันนี้
รอด
รอด ไอ้เป้า ไอ้เป้าจับของยายเป้า ไอ้เป้าจับของยายเป้าแน่เลย ไอ้เป้าจับอันไหนเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ของยายเป้า
รู้จักแล้ว
เอ๊ะ มึงเร็วคิว มึงยายเป้า เอาไปตาน้อง ไอ้เป้าไม่ได้จับของยายเป้าใช่ไหม
จับมาวางแล้ว
โอเค เกมนี้ไม่มีใครชนะ โอเคทุกคน เกมเมื่อกี้ก็คือสรุปคือว่าไม่รู้คนไหนแพ้ ไม่รู้ว่าคนไหนแพ้หรือชนะนะ ใช่ไหมยายเป้า
เออ
เออเนี่ย เกมต่อไปคือจะให้เดาใจ เดาใจตัวเลขนะยายเป้า 1 ถึง 10 เดี๋ยวไงอธิบายให้ยายอีกรอบนึง โอเคทุกคนไปดูกัน ไป ทุกคนเราจะเริ่มเกมกัน เริ่มจากเราก่อน ยายเป้า เป้าหลับตา ยายเป้าลืมตาได้ ให้เดาว่าน้องเอาเลขอะไร 1 ถึง 5 1 ถึง 5 ให้เป้าทายว่าน้องเอาเลขอะไร ตอบได้แค่สามรอบ เลขอะไร
เลข 5 มั้ง
ผิด
เลขอะไร
อีก ตอบได้อีกสองรอบ
เลข 3
ผิด
เลขอะไรล่ะ
รอบสุดท้ายแล้ว ให้ทายว่าเลขอะไร
เลข 2
ผิด ต้องเราเลข 1 โอเค อีกรอบนึง โอเค เป้าหลับตา เอานะ อย่าเพิ่งลืมตานะ อย่าเพิ่งลืมตา หลับตาก่อน โอเค เป้าลืมตาได้ ให้เดาน้องเลขอะไร 1 ถึง 5
ทิศเหนือ
1 ถึง 5 ให้เดาว่าเลขอะไร
เลข 1 มั้ง
ผิด
เลขอะไร
ตอบได้อีกสองรอบ
เลข 2
ถูกต้อง โอเค ต่อไปตายายนะ
เออ
ถึง 5 ยายเป้าหันหน้าไปที่กล้องแล้วก็ชูเลข 2 สมมุตินะ ยายเป้าหลับ ยายเป้า สมมุติน้องหลับตา ยายเป้าชูเลข 1 ยัง
ยัง
1 ถึง 5 ยายเป้าเลขอะไร ชูขึ้นมาไม่ต้องพูด ชูไปหากล้อง ชูเลขแบบเลข 3 เลข 4 เลข 5 เงี้ย
เนี่ย
ชูที่กล้องยัง ชูยัง
ชูแล้ว
จำเลขได้ไหม
ได้
น้องลืมตานะเอามือลงยัง
เออ ลงแล้ว
ห้ามชูนะ
เออ
ต่อไป1 ถึง 5ให้น้องเดานะ เลข 4
เลข 5
แล้วจะบอกทำไมล่ะอย่าเพิ่งบอกสิน้องตอบผิดไปน้องหลับตาไอ้เป้าชูห้ามพูด1 ถึง 5เอาเลขอะไร
ชูมือเหรอ
ชูมือที่กล้องมองไปที่กล้องห้ามพูดนะชูเลข เอาเลข 1ถึงเลข 5ชูยัง
ชูแล้ว
เอามือลงยัง
ลงแล้ว
เอานะน้องลืมตานะ
เออ
ห้ามพูดเนอะ น้องจะเดาเลข 1ผิดหรือถูก ผิดหรือถูก
ถูก
ถูกโอเคทุกคนจบไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อุ๊ย โอเคค่ะทุกคนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจะเราจะมาเล่นกับยายอีกรอบนึงบ๊ายบายเป้า <laughs> เอ้เป้า น้องอย่า